คลิปนี้มาดูวิธีสร้างนะคะผ้าถุงป้ายนะคะ โดยการสร้างบนพื้นผ้าเลยนะคะเราจะไม่มีการตัดผ้าทิ้งนะคะ ผ้าเขาจะมี ประมาณนะคะเมตรครึ่งนะคะเนาะเราก็จะพับแบบนี้นะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ เราก็พับเข้าไปนะคะเนาะก็ประมาณ 15-16 นิ้วนะคะ เราก็จะ ได้ส่วนที่ป้ายนะคะ ให้ลึกที่สุดนะคะเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็นำมาวัดสะโพกนะคะ ตรงนี้นะคะห่างจากด้านข้างนะคะเนาะก็ประมาณ2 นิ้วครึ่งนะ จากนั้นวัดสะโพกนะคะ สะโพกทั้งหมดนะคะ รวมได้เท่าไหร่นะคะ บวกแล้วนะคะ ถ้าได้39ก็วัดไปเลยนะคะ ได้39เนาะแล้วก็วัดความยาวให้ได้ขนาดนะคะ ได้ขนาดเสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นเอวไว้เลยนะคะ ทุกคน ขีดเส้นเอวไว้นะคะ จากนั้นนะเราก็วัดตรงเส้นเอวนะคะ แล้วก็หาร2นะคะ หรือว่าแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ แบ่งครึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาหาเส้นเกล็ดกันนะคะ เกล็ดหน้านะคะ มาจากไหนได้ยังไงนะคะ มาดูตรงนี้เลยนะคะ ก็แบ่งครึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็วัด ขีดลงมาก่อนนะคะ แล้วก็วัดนะคะ ทั้งหมดมีเท่าไหร่นะ เอวมีเท่าไหร่ก็หาร4เลยนะคะ หาร4นะคะ จากจุดกลางนะคะ เราก็จะวัดขยับออกมาด้านข้างเนาะ ตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็วัดออกมาด้านข้างนะ ได้เท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าหาร4แล้วได้8นิ้วนะคะ เราก็วัดออกมาเลยนะคะ จากจุดกึ่งกลางนะ วัดออกมา8นิ้วนะคะ จากนั้นก็บวกไปอีก1นิ้วนะคะสำหรับเกล็ดนะคะ เกล็ด1เกล็ดนะคะ ตรงนี้เนาะ บวกไปเลยนะคะ1นิ้วนะคะ จากนั้นก็ตีนะคะ ตีโค้งเส้นด้วยนะคะ โค้งสะโพกนะคะ วัดลงมานะคะ ประมาณ8นิ้วนะคะ ตรงนี้เนาะ เราจะใช้วิธีขีดบนผ้าเลยนะคะ โค้งนะคะ ตีโค้งมาตรงนี้เนาะ จะใช้ไม้บรรทัดโค้งก็ได้นะคะ ขีดโค้งตรงนี้นะคะ ให้เป็นเส้นสะโพกนะคะ พอได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เนาะเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นข้างนะ จากนั้นก็มาวัดนะคะ เกล็ดนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ ตรงนี้เนาะ แบ่งครึ่งนะ จากกึ่งกลางถึงด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะ เราก็วัดนะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ จากกึ่งกลางเนาะออกมาข้างๆนะคะ ได้เท่าไหร่เราก็วัด ตามนั้นเลยนะคะ วัดขยับออกมาเป็น1นิ้วนะคะสำหรับวิธี ตีเกล็ดตรงนี้นะคะเนาะ ตีเกล็ดลงมานะคะ5นิ้วนะคะ ตีเกล็ดเข้ามา5นิ้วลงมาเลย จากนั้นก็ขีดขึ้นไปหรือว่าขีดลงมาก็ได้นะคะ ให้เป็นเส้นเกล็ดตรงนี้นะคะ เราจะใช้วิธีใช้เกล็ดนะคะ1นิ้ว1นิ้วนะคะ แล้วก็2เกล็ดนะคะ ตรงนี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ มือใหม่นะคะเนาะถ้าไม่อยากสร้างแพทเทิร์นนะคะ แบบนี้เราไม่จำเป็นต้องสร้างในกระดาษก็ได้นะคะนะ ก็ขีดในภาพแบบนี้นะคะเนาะใช้วิธีกลิ้งเอานะ กลิ้งเส้นนะคะ ตรงนี้เนาะ กลิ้งให้ทะลุไปด้านในนะคะเนาะ ก็จะแบบนี้นะคะ ก็จะแบบง่ายๆนะคะ เป็นผ้าถุงแบบง่ายๆ ไม่ได้อัดผ้ากาวเนาะ ตีโค้งข้างด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะใช้คาร์บอนนะคะ คาร์บอนนะสอดเข้าไปนะคะ แล้วก็กลิ้งออกมานะคะ กลิ้งเส้นออกมาเนาะทุกเส้นเลยนะคะ เส้นเอวนะคะ แล้วก็เส้นเกล็ดข้างหน้ามี2เกล็ดนะคะ ข้างหลังก็จะทะลุไป2เกล็ดเหมือนกันนะคะ แล้วก็กลิ้งมาแบบนี้เนาะให้ได้ทุกเส้นเลยนะคะ สำหรับช่างนะคะ ช่างมือใหม่เนาะอาจจะหัดทำฝึกทำใส่เองนะคะเนาะ ก็ทำแบบนี้นะคะ กลิ้งก่อนนะคะ กลิ้งไปก่อนนะ จากนั้นก็กลิ้งเกล็ดด้วยนะคะ กลิ้งข้างด้วยนะคะเนาะ แบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมกลิ้งดักที่หางด้วยนะคะ หางเกล็ดนะคะ เราจะ ได้รู้เนาะว่าเกล็ดเขาไปถึงไหนนะคะ กลิ้งนะคะถ้าทะลุนะคะ ให้ทะลุไปฝั่งด้านหลังด้วยนะคะเนาะ ขยับมาเลยนะคะ กลิ้งทุกเส้นเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ มือใหม่เนาะสามารถทำตามได้เลยนะคะ รับรองว่าออกมาสวยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีเคล็ดลับเวลาเย็บด้วยนะคะเนาะให้ชายเขาไม่หย่อนห้อยนะคะ ขีดไว้นะคะ เกล็ดนะคะเนาะ พอกลิ้งได้นะคะ ทุกเกล็ดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปเย็บนะคะเนาะ มาดูเส้นข้างในนะคะ นี่ข้างในต้องมีนะคะ ต้องทะลุไปข้างในด้วยเนาะถ้าเส้นไหนไม่ทะลุก็กลิ้งให้ทะลุออกไปเลยนะคะ เส้นข้างนะคะ ตรงนี้อย่าลืมนะคะเนาะ จากนั้นนะคะ พอเรากลิ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไป กลัดนะคะ แล้วก็เย็บนะคะ ให้เป็น พื้นผ้าซิ่นนะคะเนาะ ตรงนี้นะคะ ตรงกลางนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ เราก็จะเว้นไว้นะคะ ประมาณ10 นิ้วนะคะ ตรงนี้นะคะ วัดจากเอวนะคะ วัดจากเส้นเอวลงเนาะประมาณ10 นิ้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องผ่าตรงนี้นะคะเนาะ ผ่าตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือ เย็บตรงนี้ก่อนนะคะ เย็บกลับตรงเย็บ2เส้นนะคะสองด้านนะคะ ให้ติดกันก่อนเนาะ แล้วก็เว้นช่วงนี้ไว้นะคะ ประมาณ9นิ้วถึง10นิ้วนะคะเนาะ นี่ตรงนี้นะคะ เว้นไว้นะคะ เราจะเย็บผ่านะคะ ตรงนี้เนาะ จากนั้นนะคะเนี่ยเราก็นำไปเย็บเลยนะคะ ส่วนที่ข้างล่างนะคะเนาะ ข้างล่างส่วนที่เราจะต้องต่อกันนะคะนะ ก็ดูลายให้ตรงกันด้วยนะคะเนาะ ก็พยายามให้ลายตรงกันมากที่สุดนะคะ เกล็ดนะคะ ทุกเกล็ดนะคะเนาะ กลิ้งนะคะ ที่เรากลิ้งไว้นะคะนะ ก็เย็บให้ครบนะคะนะ ออกมาก็จะงานออกมาก็จะสวยนะคะเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับนะคะประโยชน์นะคะ หรือว่า ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเนาะ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะเนาะ ลองทำตามวิธีนี้ดูนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ส่วนด้านเอวนะคะ ตรงนี้เนาะ ด้านเอวเราพับลงไปเลยเนาะ เราไม่ได้ทำขอบนะคะ ได้แล้วนะคะเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ กับเพื่อนๆนะคะเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ